คนอย่างว่าต้องต้องพูดก่อนว่าความอดทนสูงและหัวร้อนได้ยากมาก เป็นคนที่นิ่งด้วยคือน้อยอะน้อยที่จะหัวร้อนอะเอาง่ายๆติดสิ เออ เฮ้ย พุ่งอะแบบพุ่งอะพุ่ง พุ่งไปตะเกียผ่านละทุกคนผ่านละ โอมี challenge ครับ สตรีมเมอร์ท่านไหนที่เล่นเกมไอเวนนี่จบนะอ้วจะ donate ให้เลยหนึ่งหมื่นดาว ว่าไปดูว่าอยากเล่นเกมนี้ในใจในใจอ้วนะเกมของอ่า เอ็กซ์ คิว ซี เอ็กซ์ คิว ซี ไปเล่นมา โอ้มองว่ามันจะน่าจะหัวร้อนยิ่งกว่าเกมหนอนที่เรามีมาทั้งหมดหัวไอเกมหนอนอะไร POGO Stuck เนี่ย ร้อยกว่าบาทน่าสนุกแน่นอนขอซื้อเลยร้อยบาทใครที่มีอยู่แล้วซื้อมาเล่นด้วยกันได้ครับ ลองดูอ่ะมันเป็นเกมเกี่ยวกับเราเราต้องดีดขึ้นไปให้สูงที่สุดอะครับถึงจะชนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจะลบเกมหรือเปล่านะแต่คือว่าคนอย่างว่าต้องต้องพูดก่อนว่าความอดทนสูง มีเป็นคนที่มีความอดทนสูงและหัวร้อนได้ยากมาก เป็นคนที่นิ่งด้วย ไม่มีทางคือ คือน้อยอะน้อยที่จะหัวร้อนอะเอาง่ายๆ เกมนี้ก็คงน่าจะเป็นเกมที่ ทำให้อัวหัวร้อนได้ยากและอัวน่าจะผ่านไปได้เหมือนกันเช่นเดียวกัน คืออะไรวะเนี่ย อ่ะอ่ะ A D Space Bar อะไรอ่ะ อ๋อ
ไม่ทุบโต๊ะนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ทุบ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 อ่ะจริง โอเคเข้าใจละเข้าใจละเล่นไงเข้าใจละ ขั้นแรกขั้นแรกนี่คือขั้นแรก สามารถซื้อมาเล่นด้วยกันได้นะครับเกมละร้อยสี่บาทใน Steam ตามชื่อที่แท็กไว้เลย เป็นเกมที่สร้างสรรค์ เป็นเกมที่เหมาะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอันนี้จริงๆจริงๆไม่ได้อวยไม่ได้อวย ว่าจะเล่นเกมนี้ให้จบให้ได้ ไม่ต้องห่วงทุกคน เราไหว เราไหวเราไหว ขอกำลังใจพอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ ขอกำลังใจพอ โอ้ไหวไหว
ให้ทุบโต๊ะสามทีห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ทุบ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 อันจริง โอเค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  come on boy come on boy come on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  เฮ้ย พุ่งอะแบบพุ่งอะพุ่ง พุ่งไปตะเกีย เฮ้ยแค่พุ่งอะ แค่พุ่งอะ ทำไมไม่พุ่งอะ งงว่ะ ติดติด ติด
Nope. Nope.
มันไปได้แต่ โอเคเบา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 ไม่เป็นไร จบจบแน่จบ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 จริงๆเจมไม่เล่นจบเล่นจบเล่นจบแล้วจะท้าคนอื่นต่อด้วยถ้าว่าเล่นจบอ่ะ คนฉลาดฉลาดอย่างเราเรา อย่างไงก็ไหว ติดหนึ่ง ติดสองติดสามติดสี่ ทุกคนจำไว้ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันไอเกมนี้ก็เหมือนกับ ก็แบบการการได้ได้ได้ลองท้าทายสิ่งใหม่ๆกับชีวิตตัวเองอะครับ ว่าเราจะผ่านไปได้ ไหมอะครับ ทำไมไม่เอ็นกว่านี้วะตะกี้ โอ้ยมี challenge ให้ด้วยครับเกมนี้ไม่ต้องห่วง ถึงสตรีมเมอร์ไทยทุกท่าน ที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook กูบอกเลยโอ้มี challenge มาแล้ว โอ้มี challenge ครับ สตรีมเมอร์ท่านไหนที่เล่นเกมไอเวนนี่จบนะอ้วจะ donate ให้เลยหนึ่งหมื่นดาว แต่หรือต้อง stream นะ stream อยู่แล้ว cap มาเลยโอ้ donate ให้ หนึ่งหมื่นดาว ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่หน้าเก่าหน้า เพิ่งสมัครเมื่อวานนี้แต่ถ้า stream ปุ๊บแล้วเล่นเกมนี้จบให้อัวเห็นนะอัว donate ได้เลยหนึ่งหมื่นดาวไม่มีข้อแม้ ส่งสารท้าลบไป เออ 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 What? ฟังนะ พันหนึ่งผู้ติดตามสักพันหนึ่งอะเป็นเพจอะ คุณ stream เกมนี้ และคุณ stream เกมนี้นะแล้วมีคนดูด้วยนะมีพยานด้วยนะ stream เกมนี้แล้วคุณเล่นจบโอน donate ได้เลยสิบคนแรกหนึ่งหมื่นดาว challenge ไปหนึ่งหมื่นดาวโอนได้เลย โอน donate ผ่านได้เลย ผ่าน live stream ครั้งต่อไปให้เลยคืนคำพูดไม่ได้ด้วยสตรีมเมอร์ โอพูดไปแล้ว โอคิดดีแล้ว ให้เวลากี่วันหรอ เอาสิบคนแรกอะ ผู้ติดตามหนึ่งพันนะ ไปบอกบอกให้ด้วยว่าที่ติดตามผู้ติดตามพันหนึ่งนะขั้นต่ำ ทำถูกกติกาด้วยโอ donate เลย พันดาวเอาไปไอ้หมื่นดาวโอ donate ให้ ไม่รู้นะว่ากระแสเกมนี้จะมาไม่มานี่ไม่รู้นะแต่อันนี้เป็น challenge อัวเองถ้าสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์คนไหนอยากท้าทายตัวเองครับเกมนี้แนะนำแล้วมาถึงแล้ว โอก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะท้าทายอะไรชีวิตอัวขนาดนี้แต่คือในเมื่ออัวทำไม่ได้พวกลือก็ต้องทำไม่ได้กันหมดนะวะ ไม่จะเป็นชายหรือหญิงได้หมดนะครับโอ้ไม่เกี่ยงนะไม่เกี่ยวกับเพศนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชาย ร่วมเหมือนกันวะเพื่อน ไปบอกเขาครับไปแชร์ไป ไปบอก กิจกรรม ขำๆแต่เหมือนว่าจะไม่ขำผมตั้งใจเล่นมากเลยนะทุกคนที่เห็นโอไม่พูดเพราะว่าตั้งใจโคตรตั้งใจเลยอะเลยว่าตั้งไม่พูดไหมล่ะปกติโอพูดมากไหมล่ะ แต่นี่โอไม่พูดกับใครเลยเนี่ยว่าตั้งใจขนาดไหนโออยากให้รู้รู้ไว้นะว่า ว่าว่าตั้งใจมากๆนะว่าว่าแบบ อยากให้รู้ว่าว่าทำได้อะอยากให้รู้ภูมิใจในตัวว่า ขอแค่ด่านเดียวขอแค่ไปจากตรงเนี้ย ว่าจะไปนั่งดูนะสตรีมเมอร์ทุกคนที่เล่นเกมนี้ ว่าอยากดูว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงวะ ฮะ ว่าว่าก็เป็นคนปกติแหละ มันจะมีใครสำเร็จปะว่าถามจริงคนในไทยอะ ฮะมันจะมีใครเล่นจบปะว่าถามจริง ว่าถามจริงๆหรือคิดว่าจะมีใครเล่นจบไหมเกมเนี้ย ใครสตรีมเมอร์ท่านไหนที่พวกลือคิดว่าเขาจะเล่นเกมนี้จบอะ ฮะว่าถามจริงๆว่ะสตรีมเมอร์คนไหน มาสาม มาไปเรียบร้อยผ่านแล้ว ผ่านแล้วทุกคนผ่านแล้ว แม่งกด spacebar จนปวดไหล่แล้วอ่ะเอาลือคิดเอาก็เอา มันจะมีใครทำได้ถามจริงสตรีมเมอร์ท่านไหนจะมาทำได้วะ และสตรีมเมอร์ท่านไหนเขาจะรับคำท้าวะ ไม่มีหรอก สงสาร โมโหว่ะ โมโหว่ะ ไปลงไพ่สักห้าหมื่นแต่แคมเปญนี้ยังอยู่นะครับใครที่เป็นสตรีมเมอร์ท่านไหนก็ได้ พี่มีผู้ติดตามขั้นต่ำ หนึ่งพัน คน และเล่นเกมที่ว่าบอกเนี่ยไอเกม อ่า POGO Stuck อะ เล่น with your friend เนี่ย ได้ถึงแปดร้อยเมตรโอ้ขอได้ไหม แปดร้อยเมตร อัวอย่างอัวหกสิบหกเมตรได้หกสิบหกเมตร จะทำ challenge เนี่ยเราต้องช่วยกันคิดกันนะครับช่วยช่วยคิดช่วยกันคิดหน่อยเอากี่เมตรหรืออยากได้กี่เมตร ว่าอยากให้แคมเปญนี้สำเร็จอะ เอาแค่ห้าร้อยเมตรพอขอห้าร้อยเมตร คุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ช่างขอห้าร้อยเมตรโอเคไหมขอแค่ห้าร้อยเมตรคุณจะเล่นทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติแต่คุณต้อง stream นะ ต้องให้การบรรลุ ห้าร้อยเมตรเนี่ย ให้การบรรลุห้าร้อยเมตรเนี่ย ให้มันผ่านหน้า stream คุณอะ แล้วคุณส่งมาที่แฟนเพจ Golden Jet เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศอีกที เอาไปเลยสิบคนแรก หนึ่งหมื่น ดาว หนึ่งหมื่น ดาวเอาไปเลยสิบคนแรก หนึ่งหมื่น ดาวใครจะเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่นได้หมดเต็มที่ ขอแค่ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนและเป็นเพจที่ stream เกมตลอดนะไม่เอาแบบ
ใครแม่งจะซื้อวะ
สร้างเพจไปซื้อเพจอะไรมานู่นนี่นั่น
งั้นเก็บตังค์ซื้อรถถังดีกว่าอีกนะ
สี่ล้านใครจะซื้อวะ